สวัสดีครับ มาพบกับเอิร์ธสายจกนะครับ วันนี้พาทุกคนมาดูรถขุดซันเวิร์ด ขุดแก้มลิงนะครับ กับรถดั้มหล่อๆ เจาะดินแข็งนะครับซันเวิร์ด ฟันมุกกีใกล้หมดแล้ว แต่งสวยมากเลยครับ แมคโครคันนี้ ไวอยู่นะครับนี่ ดูความไวของเขานะครับ คนขับฝีมือครับ ระดับอาจารย์นะครับ เรื่องกุศะนี่ยกให้เขาเลยครับ กุศะเร็วมาก ไป สามชาหน่อยสามชาหน่อย สามชาหน่อย เฮ้ยสุดยอดครับ พามาดูการทำงานของเจ้าซันเวิร์ดใกล้ๆนะครับ เครื่อง6สูบเทอร์โบนะครับ เครื่องอีซูซุครับ เทใกล้ๆครับ เททำทางครับ เททำทางเข้านา เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เทดินนะครับ เร็วครับเร็วครับ เร็วมาก วันหนึ่งก็300-400 เที่ยวแหละครับ ถ้ารถดำวิ่งไม่ขาดแบบนี้ มาอีกแล้วครับ รถดำวิ่งน่าจะ6 คันนะครับ แต่วิ่งไม่ไกลนะครับประมาณ200 เมตรครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่เทนะครับ น้ำคันนี้ติดเครื่องเสียงด้วยนะครับ เท่มาก โอ้โห โหดมากเลยครับ ดินตรงนี้หนืดนะครับดินหนืดหน่อยครับ นี่นะครับ ทำทางเข้านาครับ ดันโดยรถไถฟอร์ดครับ เดี๋ยวมาดูเจ้าร็อกกี้ เจอดินหนืดนะครับ โอ้ย โยไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา โอ้ย หนืดแค่นี้ไม่มีปัญหาครับ มีแต่รถแรงๆครับ ไถทำทางใหม่ครับ วันหนึ่งก็ได้หลายเที่ยวนะครับ วันหนึ่ง แรงครับ คันนี้ถอยยาวเลยครับ ครับยังไงขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เอิร์ธสายจกด้วยนะครับ สวัสดีครับ